จ่ายด้วยจิตสำนึกคืออะไร ฮะผมลงลึกมากลึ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 กจากตอนแรกมันผิวผิวมากเลย เป็นเหมือนแค่เงินรายได้งาน ที่มันลงไปลึกขนาดที่ละเอียดมาก จ่ายด้วยจิตสำนึก คือ มันคือการ เข้าใจ หรือเห็น คุณค่าของเสี้ยววินาทีนั้นๆ มันคือ การควบคุม ปัจจุบัน ควบคุม อารมณ์ ความรู้สึก การคิด การพูด การกระทำ มันคือ ปัจจุบันขณะ แบบอัตโนมัติ พอไปแบบอัตโนมัติก็ต้องบวกจิตใต้สำนึกไปอีก มันก็จะ ลงลึกไปอีกถึงขั้น อันนี้ไม่พูดไม่ได้นะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ถึงขั้น จิตใต้สำนึกแล้ว มันก็ต้องมีจิตสำนึก จิตใต้สำนึก ก็ลงมาเป็นคอร์ส 15 วัน อันนี้ไม่พูดไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้มีอยู่ในสคริปต์นะ แต่มันต้องพูดนะครับ ก็คือคอร์สทุ่นเวลา 15 ปี สร้างคัมภีร์ 15 วัน ซีซั่น 1 และซีซั่น 2 นะครับ เรียน 15 วัน 2 รอบ ก็คือรวมเป็น 30 วัน นะครับ ราคาโปรโมชั่น 16,900 บาท จาก 18,900 เรียนรวม 30 วันนะครับ เพราะฉะนั้น เราอาจจะยังไม่ต้องไปลงถึงจิตใต้สำนึกสำหรับคนที่ยังไม่ได้เรียน แต่เราจำไว้ว่า เราจะไม่มีทางจ่ายได้ นะ ถ้าเรายังไม่จ่ายด้วยจิตสำนึกก่อน จิตสำนึกคือการเป็นคนดีใช่ไหมครูเต ไม่ใช่จิตสำนึกแบบทั่วไปนะ ที่เขาปลูกฝังให้เด็กต้องมีจิตสำนึกที่ดีอะไรอย่างเงี้ย รู้ได้ยังไงว่าจิตสำนึกที่ดีคืออะไร ประเด็นคือจ่ายด้วยจิตสำนึกคือ การควบคุมปัจจุบันขณะนี้ อารมณ์ความรู้สึกคิดพูดการกระทำได้ แบบอัตโนมัติ หมายความว่ายังไง หมายความว่าบางคนบอกว่าควบคุมจิตสำนึกใช่ไหมโอเค ควบคุมปัจจุบันเดี๋ยวไปหาวิธีควบคุมปัจจุบันก่อนนะ อารมณ์ใช่ไหมควบคุมอารมณ์อ๋อฉันไม่กรี๊ดด่ามันนี่แสดงว่าฉันควบคุมแล้วไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ อันนั้นมันเบสิกไป มันต้องแบบอัตโนมัติ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดว่าพอบอกว่าควบคุมปัจจุบันอารมณ์ความรู้สึกการคิดการพูด คุณเชื่อไหม คุณควบคุมได้ครับการพูดนะ การกระทำควบคุมได้ แต่ความคิดคุณควบคุมไม่ได้ เช่นคุณจะควักจ่าย เมื่อกี้ที่ผมบอกโอ้แพงอะ มี1,000อยากกินเบอร์เกอร์100มี1,000ลูกบอกว่ากินไอติม100อะ แพงอะ ผมถึงบอกว่า คุณไม่ต้องกังวลหรอก ไม่ต้องอายด้วยที่คุณบอกว่าเป็นอยู่เป็นอยู่อะไรเนี่ย ผมผ่านมาแล้ว และผ่านมาก่อนที่จะมีคอร์ส15วันผมเลยรู้ว่าการที่รู้สึกแบบนั้นมันไม่โอเค มันโคตรทรมาน แล้วมันอยากจะหลุดสักทีหลุดออกจากตรงนี้สักทีแล้วมันก็วิ่งหาวิ่งพล่านเลย ว่าต้องทำงานอะไร ต้องลาออกหรือเปล่า เพราะเจ้านายขี้เหนียวหรือเปล่าเพราะฉันยังทำกิจการนี้มันไม่รุ่งเพราะไม่ได้ไปไหว้เจ้าที่โอ้ทำมาหมดผม พระเจ้าช่วยผม เพราะไม่ได้ไหว้อะไรเหรอ ไม่ได้บวงสรวง ไม่ได้เส้นก่อนเปิดร้านไม่ได้อะไรโอ้โห เราจะสรรหาเหตุผลทุกอย่างบนโลกใบนี้ ยกเว้น สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่กับคุณตรงนี้ไม่มีใครบอก สุดท้ายแล้วเราต้อง หยุดสักทีแล้วกลับมาที่จุดเริ่มต้น กลับมาที่จุดกำเนิดคือตัวคุณเท่านั้น ที่จะหยุดมันได้ที่จะกำจัดมันได้ ไม่รู้ว่าไลฟ์นี้นี่คุณจะเข้าใจไหมนะ ว่าแต่ผมเข้าใจว่าการเป็นแบบคุณที่มัน ยังไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยมันไม่โอเค แต่ผมอยากให้คุณเข้าใจว่า ผมผ่านมาก่อน ผมรู้ว่ามันไม่ได้ออกทางนั้นน่ะ สิ่งที่คุณกำลังเดินออกประตูนั้นมันไม่ใช่ประตูนั้นน่ะ ผมจะบอกคุณตรงนี้ ที่จำเป็นต้องมาไลฟ์เรื่องแบบนี้เพราะผมรู้ว่า มันไม่ใช่ประตูนั้น มันคือประตูนี้เท่านั้นที่ผมกำลังบอก ผมจะให้ประโยค ก่อนไปกับพวกคุณนะ สัก 2-3 ประโยคนะครับ <coughs> ไม่รู้ว่า คุณเข้าใจไหม สำหรับไลฟ์นี้ นะครับคุณเห็นอะไรบางอย่างของไลฟ์นี้ไหมกับตัวคุณนะ ใครพอจะเข้าใจ พิมพ์9ให้ผมหน่อยสินะเดี๋ยวผมมีประโยคอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณกระจ่างนิดหนึ่งนะ ค่อนข้างจะแพงด้วยประโยคนี้ แต่แน่นอนครับ มัน ทุกคนน่ะ ที่ใครที่เรียนกับผมแล้วจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่ผมสอนมาเนี่ยจะไลฟ์สดสอนจะอะไรโคตรแพงมากยิ่งถ้าคุณไปเคยไปเรียนกับคนอื่นมาแล้วนะแล้วมาเรียนกับผมนะ หรือแม้กระทั่งไปเรียนกับคนอื่นมาแล้วแล้วมาดูไลฟ์สดผมเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าโอ้โหมันแพงมันลึกขนาดนี้ มันเวอร์ไปอ่ะมันลึกเกินน่ะนะแล้ว มันไม่กักไว้หน่อยเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเอาอะไรไปสอนมันจะเอาอะไรไปสอนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีไม่หมดผมบอกเลย เพราะอะไรอ่ะเพราะนี่คือคุณค่า มันไม่รู้สึกเลยว่าหมดอ่ะ เหมือนที่ผมบอกเงินมันไม่เคยหมดเลยอ่ะ มันไม่เคยหมด ทำไมผมต้องประหยัดอ่ะอุ้ยจะบอกคนในไลฟ์แล้ว จะหยิบแบงค์ที่บอกคนในไลฟ์มาเดี๋ยวมันหมดอ่ะนะคนในไลฟ์บอกว่าอยากกินไอติม100นะแบบเนี้ยที่ครูเตกำลังจะบอกเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวไม่บอกดีกว่า ผมรู้สึกว่าเอาไปเลย เดี๋ยวมันมาใหม่ มันประมาณนี้ นี่คือ feeling นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดของจักรวาลของสิ่งที่เรากำลังอาศัยอยู่ที่ตรงนี้ มันไม่เคยหมด เรา ถูกกำชัดไม่ใช่เราถูก บอกมาตลอดว่าทุกอย่างมีจำกัด มันไม่จำกัด มันจำกัดต่อเมื่อเราอนุญาตให้มันจำกัดและเราถูกปลูกฝังให้มันจำกัดมันก็เลยจำกัดก็แค่นั้น เพราะฉะนั้นประโยคต่อไปนี้ ที่ผมจะบอกคุณนะสำหรับใครที่อยากจะใช้กฎแรงดึงดูดนะ หรือใครที่มีเป้าหมายบ้าง การใช้กฎแรงดึงดูดแน่นอนต้องมีเป้าหมายจริงไหม